อันนี้เป็นจักรยานเครื่องตัดหญ้านะคะ เป็นงานชิ้นโบแดงชิ้นที่สองของป๊าป๊าที่เขาประดิษฐ์คิดค้นนะคะ มาดูกันค่ะ อาจจะมีช่วยปั่นบ้างนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ ขับวิ่งไปเลย โดยไม่ต้องใช้แรงปั่น แต่เติมน้ำมันเอานะคะ ถูกใจมากเลย นางประดิษฐ์นางประดิษฐ์จักรยาน เครื่องตัดหญ้านี้ใช้เวลาหนึ่งอาทิตย์กว่าๆเอาเวลาว่างหลังจากช่วงที่ไม่มีงานซ่อม ก็จะมานั่งประดิษฐ์ กว่าจะเสร็จก็ใช้เวลาหนึ่งอาทิตย์กว่าๆวันนี้เพิ่งเสร็จวันแรกได้ทดลองใช้ นางแทบจะไม่เป็นอันกินอันนอนเลยค่ะเพราะมัวแต่หมกมุ่นอยู่กับจักรยานเครื่องตัดหญ้านี้ ไม่สนใจลูกไม่สนใจเมียเลยค่ะ ขอบอกว่าแทบจะเอาไปนอนกอดเลย คลุกซ่อมโค คลุกประดิษฐ์อยู่นั่นแหละทั้งวันทั้งคืน ไหนถ้าไม่ถ้าเราไม่ถ้าเราไม่ใช้เครื่องตัดหญ้าเราก็ปั่นปกติได้ค่ะ
ความเร็วน่าจะอยู่ที่สามสิบ
กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ถึงสี่สิบอาจจะถ้าลงเนินห้าสิบได้
ค่ะลองใครสนใจลองไปประดิษฐ์ใช้ดูนะคะ บ๊ายบาย